สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีเมษหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ เดือนมีนาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ เป็น The Emperor นะคะ มี สาม ดาบ เจ็ด เหรียญนะคะ หก เหรียญค่ะ เอ่อ Temperance นะคะ ห้า ดาบนะคะ The Fool The Lover นะคะ The World นะคะ และใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น The Tower นะคะ ลูกตาลมองว่านะคะ ในเดือนนี้นะคะคุณจะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วฉับพลันกระทันหันได้ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ The Fool ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ คุณมีโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือว่าการเริ่มต้นงานที่ใหม่ก็ได้เนาะ หรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ คุณจะทำไปด้วยจิตใจที่ร่าเริงนะคะ มีความสนุกกับมัน สนุกกับงานนะคะ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีมากๆเลย จนบางทีคุณเองก็อาจจะขาดการระแวงระวังอะไรไว้เนาะ เอ่อ The Lover ขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะเจอกับเพื่อนที่คอยช่วยเหลือ support นะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ดี เอ่อ หัวหน้างานที่ดีด้วยก็ได้เนาะ The World ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ค่อนข้างประสบความสำเร็จอย่างดีค่ะ The Emperor เป็นไพ่ตรงกลางนะคะ ลูกตาลมองว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะต้องใช้ความเป็นผู้นำนะคะ คอยบริหารจัดการทุกอย่างอย่างดีนะคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณได้พัฒนา skill ในด้านนี้นะ หรือว่าช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณก็ได้ค่ะ เอ่อ Temperance ขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ จะนำคุณไปในทิศทางที่ดีในที่สุดนะคะ สามดาบขึ้นมา มันบ่งบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าการงานของคุณนะคะ มันอาจจะมีในส่วนที่คุณอาจจะไม่ถูกใจนักเนาะ สามดาบมันอาจจะเป็นการที่รู้สึกอกหักเสียใจนะคะ สำหรับเรื่องการงานเนี่ย การอกหักจากเรื่องของการงานเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณลงทุนไปแล้วนะคะ แล้วก็ผลกำไรเนี่ย มันอาจจะยังได้ไม่เท่าที่คุณต้องการนะคะ ในส่วนของถ้าคนที่ทำงาน ประจำเนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่าผลงานอะ พอถึงเวลาแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้คุณนะคะ ไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการนะคะเจ็ดเหรียญขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าการงานของคุณน่ะ จริงๆคุณจะมีโอกาสในการหันกลับไปมอง คุณอาจจะเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเนาะ หกเหรียญขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกถึงการเสียสละ การงานช่วงที่ผ่านมาในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ย แต่มองว่าคุณจะได้ไม่ค่อยคุ้มเสีย คุณจะทุ่มเทกับงานค่อนข้างเยอะนะ เอ่อ ห้าดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่าบางครั้งอะค่ะ อ่า เดือนมีนาคมเนาะ อาจจะมีใครบางคนออกจาก อ่า สถานการณ์นี้นะคะ ในบางรายตันเคยเจอคนที่ อ่า มีการถอนหุ้นหรือว่า อ่า เพื่อนร่วมงานหาย หายออกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันเลยทำให้งานอะมันมากองที่เรา แต่ชาวราศีเมษอะก็ใช้ความเป็นผู้นำนะคะ พยายามดูแลทุกอย่างไปในทิศทางที่ดี มันอาจจะรู้สึกว่าวันนี้มันได้ไม่ค่อยคุ้มเสียเท่าไหร่นะ แต่ว่าในอนาคตเชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่เกิดมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราอะแข็งแกร่งขึ้นนะคะ จะทำให้เราอะค่ะโตเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ใบสรุปของคุณเป็น Tower นะคะ ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยเกิดมาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเนาะ เรื่องของการ เอ่อ การงานเนี่ยบางครั้งนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในองค์กร มีการ reorganization หรือบางคนเนี่ยค่ะอาจจะมีถึงภาวะตกงานได้นะคะ แต่ก็อย่าไม่อยากให้กังวลมากเกินไป เพราะว่าอันนี้มันเป็น general reading เนาะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ บางครั้งเนี่ยการที่มีการโยกย้ายในในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการ หรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเออจะย้ายฉันทำไม หรือบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่แบบตกงานก็ได้เนาะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นะคะ แล้วก็สามารถเรียนรู้นะคะ แล้วก็ก้าวผ่านในได้ในที่สุดนะ ในส่วนของการเงินนะคะ เดือนนี้ก็อยากให้ระมัดระวังค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเงินอาจจะได้อย่างที่เราเอ่อได้พอสมควร แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้เหมือนกันนะ บางคนอาจจะเป็นรถเสียหรือว่ามีการค่าใช้จ่ายอะไรที่มาแบบ ต้องแก้ไขณเวลานี้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเนาะ เงิน เงินเข้าเนี่ยมันมีพอสมควรแต่เงินออกมันเหมือนจะเยอะกว่า ฉะนั้นต้องระวังไว้นะคะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะ ในด้านการเรียนค่ะ น้องๆชาวราศีเมษช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนจะค่อนข้างแฮปปี้ลันลาเนาะ มีเพื่อนคอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือว่าผลงานออกมาค่อนข้างดีค่ะ แต่ช่วงนี้พี่ลูกตาลอยากให้น้องๆระมัดระวังนะคะ Temperance ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนหรือว่าแก้ไขอะไรเกิดขึ้นได้เนาะ อาจจะมีการเปลี่ยนเวลาในการสอบหรือเงี้ยก็อยากให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนสาย เปลี่ยนสายในในการเรียนเนี่ยเปลี่ยนสาขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอกาสได้เหมือนกันนะ ห้าดาบขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าบางครั้งนะคะ เราอ่ะอาจจะกลายเป็นว่าเราจะต้องเดินไปคนเดียวนะคะ งานที่เป็นงานกลุ่มอาจจะกลายเป็นงานเดี่ยวได้นะ หรือว่า คนที่เคยเหมือนกับว่าเพื่อนที่เคยแบบเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะย้ายสายก็ได้หรือเราเองอาจจะเป็นคนที่ย้ายสายย้ายออกจาก comfort zone ของเราเนาะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปอะค่ะสามดาบอะค่ะมันบ่งบอกถึงภาวะโศกเศร้าเสียใจเนาะหรือบางครั้งอะค่ะเกรดอะมันอาจจะออกมาโดยที่แบบยังไม่เท่าที่เราต้องการเนาะ Tower ขึ้นมาค่ะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน แบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะในเรื่องของการเรียนนะคะก็ระวังเรื่องของการสอบตกได้เหมือนกันนะฉะนั้นอาจจะต้องอมีเกณฑ์อย่างเงี้ยค่ะจะต้องระวังนะคะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอนะคะแล้วก็พยายามให้ถึงที่สุดค่ะพี่ตาลมองว่า Tower ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกขึ้นมาเตือนเนาะถ้าเราอะค่ะตอนนี้เรายังชิลๆอยู่นะคะยังแบบไว้วางใจทุกอย่างอยู่เนี่ยมันไม่ได้แล้วก็ต้องขยันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะมีอะไรเนี่ยปรึกษาผู้ใหญ่ได้นะคะปรึกษาครูอาจารย์ได้เลยนะคะหรือว่าคุณพ่อก็ได้นะคะก็จะคอยช่วยเหลือ support น้องๆอยู่นะคะ พี่ตาลมองว่าเดือนนี้ เล่นๆไม่ได้ต้องขยันให้เต็มที่นะคะสำหรับน้องๆชาวราศีเมษนะ ในด้านของความรักนะคะคนโสดชาวราศีเมษช่วงที่ผ่านมา The Lover ขึ้นมาตาลมองว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณนะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือว่าจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรได้เหมือนกันนะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือว่าเป็นต่างชาติต่างภาษาก็มีโอกาสค่อนข้างมากนะคะสำหรับ ชาวราศีเมษนะแต่ถามว่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยมันเหมือนกับมันมีความเสี่ยงอยู่นะคะคุณกับเขาอาจจะยังไม่มั่นคงกันมากพออาจจะเป็นการเริ่มต้นคุยกันเนาะ ห้าดาบอะมันบ่งบอกถึงภาวะที่ พอเริ่มคุยกันแล้วอะค่ะกลายเป็นว่าคุณก็จะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากนะคะบางครั้งอะค่ะคุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองด้วยนะห้าดาบเนี่ยมันบ่งบอกถึงภาวะที่แบบเออพอถึงเวลาเขาเข้ามาจริงๆแล้วอะคุณอาจจะเป็นคนที่เดินหนีก็ได้เนาะสามดาบแล้วก็ Tower ขึ้นมาเนี่ยในบางคนเนี่ยอาจจะพอคบๆไปแล้วอาจจะเจอว่าเขาเองอะค่ะอาจจะไม่ได้เอ่อจริงใจกับเราสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรักสามเศร้าเราสามคนเนาะหรือว่าจะมีในส่วนของเอ่อความที่เราเองอาจจะตั้งสเปคไว้สูงไม่ได้อย่างนี้ฉันไม่เอาฉันขอจบความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้แต่ถามว่าโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์มีไหม Temperance ขึ้นมานะคะพี่ลูกตาลมองว่าจริงๆถ้าคุณจะเปิดใจคุยคุยกันไปอ่ะมันก็ได้แต่ว่าคุณจะต้องคุณจะเจอความจริงอะไรบางอย่างแล้วคุณจะต้องเก็บไปคิดเองค่ะว่าตัวของคุณเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะหกเหรียญอ่ะมันยังบ่งบอกถึงว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะได้ไม่ค่อยคุ้มเสียเท่าไหร่นะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะถ้ามีคนเข้ามาเดือนนี้ก็ตาลมองว่าคบแบบยังถ้าถ้าจะคบจะคุยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งลงลึกกับเขาเลยเนาะเพราะว่ามีทั้งสามดาบแล้วก็ Tower ขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะ ในด้านของคนมีคู่นะคะ ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้ความรักของคุณมันก็ดูค่อนข้างดีเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ที่จะต้องระมัดระวังเลยค่ะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการโยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่ามีการที่คุณกับเขาอาจจะกลายเป็นแบบความรักแบบไปไปมาๆ หรือว่าความรักที่อาจจะต้องห่างกันสักพักหนึ่งเนาะ อ่า ห้าดาบมันบ่งบอกถึงภาวะที่เรามีอีโก้ มีทิฐิ หรือว่าเวลาคุยกันนะคะก็เหมือนกับเอาตัวเองเป็นใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วอะความรักอะมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะ คุณจะต้องมองหาจุดตรงกลาง แล้วก็เหมือนกับค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนกันนะคะ สามดาบแล้วก็ Tower ขึ้นมานะ มันบ่งบอกถึงสภาวะอาจจะมีอกหักเสียใจรักสามเศร้าเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ หรือบางทีนะคะ สามดาบยังอาจหมายถึงการที่พูดจาไม่ดีใส่กัน หรือว่าบางครั้งอะค่ะ คุณน่ะใช้อารมณ์มากไปเนาะ ห้าดาบขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกถึงความมีอีโก้ในตัวเองนะ ใครจะว่าอะไรยังไงเนี่ย ฉันก็จะเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ ลูกตาลมองว่านะคะ ชาวราศีเมษคุณจะต้องละวางความเป็นตัวตนค่ะ ลดอีโก้ลงมานะคะ หันหน้ามาคุยกันนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้ ถ้าคุณพยายามนะ อ่า เจ็ดเหรียญนะมันบ่งบอกว่าคุณน่ะจะมองกลับไปหาว่าช่วงที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันเป็นยังไงนะคะ มันเป็นเหมือนเป็นช่วงเก็บเกี่ยวอ่ะ คุณจะเหมือนแบบประเมินผลนะ คุณจะมองว่าแบบช่วงที่ผ่านมาฉันเป็นยังไงบ้าง หกเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงการให้อภัยการเสียสละนะคะ คือถ้าคุณจะคบกับคนนี้ต่อนะ ตาลมองได้อย่างเดียวเลย คุณจะต้องเคลียร์ปัญหาทุกอย่าง แล้วก็ไม่เอาเรื่องเดิมอะกลับมาคุยเรื่องเดิมซ้ำๆอย่างเงี้ย แต่โอกาสในการที่จะแบบอกหักอะค่อนข้างสูงมากๆนะคะ สำหรับเดือนนี้เนาะ เดี๋ยวตาลหยิบไพ่เพิ่มให้ดีกว่าว่าแก้ไขยังไงได้บ้างหรือเปล่านะคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอหยิบไพ่เพิ่มให้แล้วกันนะคะ สิบไม้เท้านะ Wheel of Fortune อันนึงนะคะ The Sun คุณแก้ไขได้ค่ะ ถ้าคุณเอ่อถ้าคุณตั้งใจมากพอนะ สำหรับคนที่เอ่อชาวราศีเมษนะ คือถ้าคุณตั้งใจนะคะ ปัญหาต่างๆมันจะแก้ไขได้ ต้องตันมองว่าต้องลดทิฐิอะ ลดการแบบปะทะนะ ถ้าคุณ อ่า ตันมองว่าอันนี้มันเป็นการดูโดยโดยรวม ฉะนั้นนะถ้าคุณนะคะควบคุมอารมณ์นะ ตันมองว่าปัญหาหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ แล้วก็แบบการเป็นตัวตนของตัวเองมากๆอะค่ะ เนาะ แก้ไขได้แต่ว่าระวังการที่แบบว่าเหมือนกับทะเลาะกันแล้วบอกว่าบอกเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นน่ะต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ดีๆนะคะ บางคนแบบเออทะเลาะกันแล้วก็แบบขู่เลิกหรือว่าบอกเลิกไปโดยจริงๆที่ไม่ได้อยากเลิกอย่างเงี้ยค่ะ ระวังได้เลิกจริงนะ ถามว่ามันแก้ไขได้ไหม ตันมองว่าแก้ไขได้ เดี๋ยวคุณจะกลับมาคุยกันได้นะ แต่ว่าอย่าทำให้เสียเวลาเลยจะดีกว่านะ สำหรับเรื่องของคนที่มีความรักนะคะ ในส่วนของด้านสุขภาพนะคะ เดือนนี้จะต้องระมัดระวังอาการน้อยอกน้อยใจเป็นพิเศษ หรือว่าภาวะโรคหัวใจก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ระวังตกจากที่สูงนะคะ ระวังในส่วนของการเดินทางหรือว่าการที่นั่งนานๆนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องเรื่องของการปวดเมื่อยนะคะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้นะคะ จะแนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับการสร้างอาคารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลหรือว่าวัดเนี่ยแล้วแต่ทุกคนสะดวกได้เลยนะคะ การทำบุญด้วยของคู่การบริจาคที่ดินอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วน่ะทำบุญที่ไหนทำบุญอะไรทำบุญอย่างไรเนี่ยได้หมดขอให้ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะและอีกอย่างที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะคะก็คือการทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูเรามานะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามค่ะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสินเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ